One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้วันว่างค่ะ จะพาคุณผู้ชายไปเที่ยว1วันนะคะ ตามไปเที่ยวกับโตโต้นะคะ ว่าจะพาไปที่ไหนค่ะ ตามไปเลยจ้า มาจ้า ลงบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ลงบ้านกันแล้วจ้า ลงด้านล่างแล้วจ้าทุกคนค่ะ เอาเปิดดูพ่อใหญ่ไปเดินเดินเดิน เดินเดินเดิน อุ้ยอากาศเย็นชื่นใจค่ะวันนี้ไม่หนาวมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะใช้เวลาเดินไปสถานีรถไฟราวๆ 10 ถึง 15 นาทีได้นะคะ ทุกคนค่ะ สถานีรถไฟอยู่ฟากเมืองฝั่งทางนู้นค่ะ สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
ไปเที่ยว1วันจ้า ชีวิตคือการเดินทางค่ะ ใกล้ๆขอให้ได้ออกท่องโลกกันเถอะค่ะ วันว่างพอดี โตโต้ก็ไม่มีงานวันนี้พอดี พ่อใหญ่ก็อยากจะออกเลาะพอดีวันนี้อากาศ ช่วงบ่ายขึ้นสูงถึง 18 องศาค่ะ เราจะเดินทางกันด้วยรถไฟ1วันนะคะ ไปทางเมืองใหญ่ของเนเธอร์แลนด์นู่นแหละค่ะ ช่วงเช้าคนกำลังไปทำงานจักรยานก็จะพลุกพล่านหน่อยนึงนะฮะ ช่วงเช้าๆค่ะ เย็นชื่นใจตอนนี้อากาศ 9 องศา 10 องศานะคะ สุขสันต์วันที่มีแสงสว่างแสงแดดก็ว่ากันไปค่ะ ผู้คนมาทำงานแถวห้างก็จะมีจักรยานแหละค่ะเป็นหลัก ประเทศแห่งจักรยานนะคะ Holland เนเธอร์แลนด์ค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะอีก 2-3 นาทีค่ะ ก็จะถึงสถานีรถไฟ เดินลัดเมืองมานิดนึงนะคะ โรงแรมด้านหน้านู้นโตโต้เคยทำงานอยู่ที่นี่นะคะ 3-4 เดือนได้ค่ะทำความสะอาดนะคะด้านบนนู้นค่ะ โรงแรมประจำเมืองนี้ค่ะกลางเมืองนะคะ นู่นแหละค่ะสถานีรถไฟ มองเห็นหุ่นยนต์ยืนเท่อเลยอยู่นู่นค่ะหน้าสถานีรถไฟประจำเมืองเอนชเดของเนเธอร์แลนด์นะคะสุดเขตภาคตะวันออกจ้ะเชื่อมต่อไปเยอรมันได้นะคะ ผู้คนกำลังพลุกพล่านช่วงเช้าเดินทางกันค่ะ ผู้คนก็เดินทางด้วยรถไฟกันเยอะมากนะครับปั่นจักรยานมาจอดที่สถานีรถไฟค่ะบางคนก็มี 2-3 คันเลยทีเดียวสำหรับจักรยานนะคะ จอดสถานีนี้ขึ้นรถไฟไปลงนู้นขึ้นจักรยานอีกคันไปทำงานก็มีค่ะ เดินไปเดินมาก็ถึงหน้าสถานีรถไฟแล้วค่ะขึ้นไปเช็คตั๋วเช็คอะไรก่อนนะคะทุกคนค่ะ เข้ามาในสถานีรถไฟแล้วจ้ะ ผู้คนออกจากรถไฟเยอะมากๆนะคะทุกคนค่ะ อีก15นาทีนะคะโตโต้มาก่อนเวลา15นาทีค่ะรถไฟถึงจะออกนะคะ ช่วงนี้พ่อใหญ่ก็ได้ส่วนลดหลังจากเกษียณการงานแล้ว 40% ค่ะแต่เขาจะลดราคาหลัง9โมงเช้าค่ะตอนนี้ใกล้จะ9โมงแล้วนะคะเราก็จะเดินผ่านช่องนี้ไปรถไฟนู้นด้านหน้าค่ะ เข้ามาด้านในแล้วค่ะเราก็จะไปรถส่วนตัวคันยาวๆยาวๆนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ รถไฟ Holland เนเธอร์แลนด์น้ำเงินเหลืองจ้ะ เดินมาเดินมาพ่อใหญ่เราก็จะไปขึ้นชั้น2นะคะทุกคนค่ะป.2ก็ว่าได้ค่ะ ตอนนี้ก็พาชมวิวทิวทัศน์บนรถไฟนิดหนึ่งนะคะ ระหว่างเราเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน1วันจ้าทุกคนค่ะ ตอนนี้โตโต้ออกจากรถไฟแล้วนะคะ ทุกคนค่ะถึงเมืองที่จะมาแล้วจ้า เมืองนี้ชื่อเมือง Utrecht นะจ๊ะหรือว่า Utrecht นั่นเองจ้ะ เดี๋ยวก็จะออกไปด้านในเมืองทางนู้นนะคะ สถานีรถไฟแห่งนี้เป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดของ Holland เนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นศูนย์กลางสถานีรถไฟเชื่อมต่อหลากหลายภูมิภาค รอบๆเนเธอร์แลนด์ค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายแถวหน้าสถานีรถไฟนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ด้านหน้านู้นออกจากสถานีรถไฟก็จะเป็น shopping center ใหญ่ทันทีค่ะ ความทันสมัยของสถานีนี้ก็คือตรงนี้แหละค่ะ ออกจากสถานีแล้วช้อปปิ้งได้เลยนะคะ เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับที่ 4 ของเนเธอร์แลนด์นะคะสำหรับเมืองนี้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมในเมืองด้วยกันนะคะ พาทุกคนมาชมดอกไม้แถวๆหน้าสถานีรถไฟนิดหนึ่งค่ะ สวยงามมากค่ะ นู่นค่ะ ให้พ่อใหญ่นั่งนิดหนึ่งถึงจะเข้าเมืองกันนะคะ นั่งพักกันแป๊บหนึ่งค่ะ อากาศก็กำลังสูงขึ้นเรื่อยๆเด้อจ้า สักครู่ก็จะเดินเข้าเมืองกันด้านหน้านู้นนะคะ ใครชอบช้อปปิ้งก็เชิญเมืองนี้ได้เลยนะคะ ออกจากสถานีรถไฟก็เข้าสถานที่ช็อปได้เลยค่ะ ศูนย์กลาง shopping center แห่งนี้ก็สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ สร้างได้ดีเหมือนกันนะคะ ยังไงก็จะให้ชมรอบๆเมืองไปเรื่อยๆนะคะ ออกจากห้างนี้ไปก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์รอบๆเมืองค่ะ เดินลงมาด้านล่างของห้างของ shopping center นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะออกไปลานรอบนอกค่ะ จะได้ชมวิวทิวทัศน์เมืองไปด้วยกันค่ะ เที่ยวหนึ่งวันจ้า ออกมาด้านนอกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ มีตลาดนัดนะคะ วันนี้ค่ะ ตลาดนัดกลางเมืองอีกแล้วค่ะ บ้านโตโต้มีเมื่อวานนะคะ ทางนี้มีวันพุธค่ะ ร้านขายก๊าซค่ะ ขายชีสก็ว่าได้ค่ะ ของขึ้นชื่อเนเธอร์แลนด์นะคะ วันหลังโตโต้จะพาไปเที่ยวเมืองที่ผลิต ชีสพวกนี้อยู่ค่ะ เลาะตลาดนัดกันนิดหนึ่งถึงจะเข้าไปฝั่งด้านในเมืองนะคะนี่จุดเริ่มต้นของเมืองนี้ค่ะ ตลาดนัดเมืองนอกก็จะประมาณนี้แหละค่ะ รถใครรถมันมาตั้งกันนะคะ ร้านขายปลาทอดต่างๆค่ะ ย่าน shopping center ค่ะ ตอนนี้ก็ 11 โมงเช้าห้างร้านกำลังเปิดกันนะคะ ห้างร้านยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่อยากจะเข้าห้างใหญ่ ก็เดินเลาะเมืองได้เลยนะคะ ห้างขายรองเท้าค่ะ สักครู่เดียวโตโต้กับพ่อใหญ่ก็จะเข้าไปดื่มกาแฟก่อนนะคะ เติมพลังกันก่อนถึงจะเลาะเมืองกันค่ะ เดินมาถึงด้านนี้ก็เจอน้องแมวค่ะ น้องแมวทำอะไรอยู่จ๊ะ แมวแมวแมว พ่อใหญ่ดูอะไรคะเนี่ย อาคารเก่าแก่ค่ะ อาคารเก่าแก่ เสียดายจริงๆค่ะเขาเรียกโดมด้านหน้านะคะ เขากำลังรีโนเวทหรือว่าซ่อมแซมอยู่นะคะธรรมดาค่อยนักท่องเที่ยวขึ้นนะคะ อาคารที่สูงที่สุดของเมืองนี้ค่ะ หรือว่าโบสถ์เก่าแก่ก็ว่าได้นะคะ แต่เขาซ่อมแซมนะคะทุกคนค่ะก็เลยไม่ได้เห็นความงามเท่าไหร่เดี๋ยวโตโต้จะวนรอบทางด้านหน้าดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดินมาถึงด้านนี้ก็ถึงริมคลองนะคะเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่สลับลำคลองผ่ากลางเมืองพอดีเหมือนกันกับทางเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะ แต่ลำคลองไม่ได้เยอะนะคะมีแต่คลองนี้แหละค่ะคลองหลัก นักท่องเที่ยวสามารถล่องเรือได้นะคะทุกคนค่ะ ธรรมดาเมืองนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเหมือนกันนะคะกำลังสายขึ้นเรื่อยนักท่องเที่ยวกำลังเดินกันค่ะ แถวริมคลองนี้แหละค่ะ เดินเดินพ่อใหญ่เดินสิเดินเลาะเดินดูสิแถวริมคลองนี้มีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวจะพาทุกคนวนไปด้านหน้านะคะ ด้านหน้าโบสถ์สูงแห่งนี้ที่กำลังซ่อมแซมอยู่นะคะ พาทุกคนวนไป ตรงไหนก็จะเห็นจักรยานล่ะค่ะ ประเทศแห่งจักรยานนะคะ ช่วงเช้าด้วยผู้คนก็สัญจรรอนแรมด้วยจักรยานเป็นหลักค่ะ อุ้ยด้านหน้านู้นสวยค่ะ โบสถ์ใหญ่อยู่ด้านหน้า นู้นสวย ไฮไลท์ของเมืองนี้แหละค่ะ ลานด้านหน้านู้นค่ะ เราเดินกลางเมืองแบบนี้ระวังที่สุดก็จักรยานนะคะจักรยานดูเราดูจักรยานไปด้วยค่ะ พลาดมาถ้าบางคนก็ปั่นเร็วเหลือเกินเพราะว่าเป็นจักรยานไฟฟ้านะ อันนี้ก็อนุสาวรีย์นะคะคนสำคัญของ Holland เนเธอร์แลนด์ หลายปีก่อนเลยทีเดียวล่ะค่ะ เสียดายค่ะเขาซ่อมแซม2 ปี 3 ปีแล้วนะคะนี่ไม่เสร็จสักทีโตโต้ก็มา 2-3 ปีก่อนค่ะ เมืองนี้ชื่อว่าเมือง Utrecht นะคะหรือว่า Utrecht ก็ว่าได้ค่ะไม่ใช่ภาษาบ้านเราเรียกยังไงก็เรียกกันนะคะเป็นเมืองใหญ่อันดับ 4 ของ Holland เนเธอร์แลนด์นะคะแถวนี้คือย่านใจกลางเมืองนี้ค่ะย่านสำคัญนะคะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ด้านในประตูเมื่อกี้ค่ะ ส่วนด้านในค่ะ เดินวนแป๊บหนึ่งนะคะ เดินวนกันแป๊บหนึ่งค่ะ วิวทิวทัศน์ก็ด้านนอกค่ะทุกคนค่ะ โบสถ์เก่าแก่แห่งนี้ค่ะ เดินไปพ่อใหญ่เดินไป สถาปัตยกรรมทางยุโรปก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ก็ถือว่าสวยงามสไตล์เนเธอร์แลนด์นะคะ ถ้าทางสเปนทางอิตาลีก็จะคนละสไตล์กันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เลาะเสร็จแล้วก็จะออกไปด้านนอกกันนะคะ ออกมาด้านหน้าก็จะวนวนวนไปอีกแล้วนะคะโอ้ยนักท่องเที่ยวก็เริ่มมีแล้วค่ะ ไม่ใช่เราคนเดียวนะคะที่มาเที่ยวกันอุ้ยด้านหน้าเหมือนเทพีสันติภาพเลยค่ะ เหมือนเทพีอย่างรู้เลยค่ะ คนเห็นไหมฮะ ด้านหน้าค่ะ เทพี พ่อใหญ่เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะนั่งข้อหม้อแล้วนะจ๊ะเตรียมนั่งข้อหม้อแล้วค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะพาเข้าไปชมโบสถ์ด้านในนะคะโบสถ์แห่งนี้ค่ะโบสถ์เก่าแก่ของเมืองนี้นะคะอันนี้ด้านหน้าค่ะ มีรูปปั้นเทพีด้านหน้าโตโต้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเทพีอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในกัน ว่าโบสถ์ด้านในจะสวยงาม หรือเปล่านะคะผู้คนก็กำลังเข้าชมนะคะ ชมฟรีค่ะเข้าฟรีได้ค่ะ พ่อใหญ่ก็อยากจะเข้ามาในโบสถ์นะคะโบสถ์ที่เห็นรอบนอกเมื่อกี้ค่ะ ก็สวยงามเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ จ้าสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะโตโต้พากินลมชมวิวเที่ยวเมืองใหญ่นะคะเมือง Utrecht เมืองใหญ่อันดับ 4 ของ Holland เนเธอร์แลนด์ก็หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ